อสมการติดค่าสัมบูรณ์ข้อที่สามนะครับ ไปดูโจทย์กันเลยนะ ข้อนี้เขาบอกว่าจงแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ของ x บวกสามมากกว่าห้านะครับ ข้อนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้วิธีการถอดค่าสัมบูรณ์แบบแยกสองกรณีก็ได้นะครับ แต่นี้ครูก๊อบมีอีกวิธีหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีบทของค่าสัมบูรณ์ ทฤษฎีที่ว่าเป็นอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า อันนี้ครูก๊อบอธิบายทฤษฎีก่อนนะทฤษฎีนะ ถ้าเรามีค่าสัมบูรณ์ของพหุนามสักชุดหนึ่ง แล้วมันมีค่ามากกว่า a นะฮะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ เราถอดค่าสัมบูรณ์ออกเลยนะครับ ก็คือเราจะได้ว่าไอ้เจ้าตัวพหุนามตัวนี้นะถอดค่าสัมบูรณ์แล้วมันจะมากกว่าค่า a ได้อสมการอันหนึ่ง แล้วค่าสัมบูรณ์นี้ก็จะน้อยกว่าค่าของลบ a ได้อสมการอีกอันหนึ่ง ซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยนะครับ จะเชื่อมกันด้วยหรือนะฮะ เชื่อมด้วยหรือก็หมายความว่ามันจะถอดออกมาได้สองเหตุการณ์ที่เกิดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีบทนะ ทฤษฎีเราจะได้สองเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นมา แล้วน้องๆก็ไปแก้สมการย่อยๆแต่ละอัน เสร็จแล้วเอาคำตอบมาทำอะไรกัน ถ้าเชื่อมด้วยหรือให้น้องๆเอาคำตอบมายูเนียนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูก๊อบจะทำให้ดูข้อนี้ ซึ่งถ้าน้องๆรู้ทฤษฎีนี้มันจะง่าย แต่ถ้าไม่รู้แล้วไปแยกค่าสัมบูรณ์เป็นสองกรณี มันก็จะไปอีกทางหนึ่ง บางครั้งก็ยากกว่า บางครั้งก็ง่ายกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กัน ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ นี่คือช่อง YouTube ของครูก๊อบคณิตออนไลน์นะครับ ครูก๊อบกำลังทำเรื่องอสมการค่าสัมบูรณ์ให้ดูอยู่นะ อ่ะ มาดูกันนะครับ วิธีทำนะ วิธีทำนะครับ ครูก๊อบลอกโจทย์ลงมาก่อนนะนะ จากโจทย์นะครับ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของ x บวกสามมากกว่าห้าใช่ไหม ถ้าเราใช้ทฤษฎีที่ครูก๊อบบอกข้างบนเนี่ย น้องๆก็จะแยกออกมาได้เป็นสองเหตุการณ์ ซึ่งเชื่อมกันด้วยหรือ นะฮะ เหตุการณ์ที่หนึ่งคือเหตุการณ์ปกติที่เอาค่าสัมบูรณ์ออกไปเลย นั่นก็คือ x บวกสามจะมากกว่าห้าโอเคไหมครับ และเหตุการณ์ที่สองนะครับ มันจะอยู่ฝั่งลบนะครับ ก็คือ x บวกสามจะน้อยกว่าลบห้าเห็นไหม เทียบกรณีกันนะครับ กรณีทางขวาก็คือได้อันนี้ กรณีทางซ้ายก็คือได้อีกอันหนึ่ง มันจะเป็นอสมการย่อยสองอัน แล้วน้องๆก็ค่อยๆแก้ลงมา มันจะง่ายแล้วเห็นไหมครับ พอเราย้ายสามไปอยู่กับห้า มันก็เป็นลบใช่ไหมอ่า ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เหลือ x ตัวเดียวน้อยกว่าลบห้าลบสามหรือนะฮะเหลือ x ตัวเดียวแล้วมากกว่าห้าลบสามทันไหมครับ แล้วเราก็แก้ต่ออีกนิดนึงนะฮะเราก็จะได้ว่า x เนี่ยน้อยกว่าลบแปดหรือ x เนี่ยมากกว่าสองเห็นไหมครับน้องๆจะได้คำตอบสองช่วงออกมานะครับก็คือน้อยกว่าลบแปดหรือมากกว่าสอง ถ้าครูก๊อบเขียนเป็นเส้นจำนวนนะน้องๆก็จะได้แบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งคือลบแปดฝั่งหนึ่งคือสองแล้วก็ ลากออกไปทางขวานะครับมากกว่าสองแล้วก็น้อยกว่าลบแปดนี่คือคำตอบที่ได้ เราจะเห็นว่าคำตอบสองฝั่งนี้มันจะไม่ซ้อนทับกันแต่มันใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้หรือไม่ได้ให้น้องๆเนี่ยลองสุ่มตัวเลขที่มันอยู่ในโซนที่เราจะตอบ เช่นมากกว่าสองก็เป็นลบอ่าเป็นเลขสามเลขสี่เลขห้าเอาเลขง่ายๆนะครับลองไปใส่ในโจทย์ดูน้องๆจะพบว่าอสมการเนี้ยจะเป็นจริง เห็นไหมครับ นะก็ลองสุ่มตัวเลขดูนะครับถ้าน้องๆไม่แน่ใจนะถ้าเวลาสอบอยู่ในห้องสอบไม่แน่ใจว่าไอ้ที่หามามันถูกไหมลองสุ่มตัวเลขที่อยู่ในคำตอบไปแทนในโจทย์นะครับนี่คือการตรวจคำตอบชนิดหนึ่งนะเออแบบง่ายๆเร็วๆนะครับดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะครับน้องๆจะตอบได้อย่างนี้ครับค่า x ที่ทำให้อะสมการเป็นจริงช่วงที่หนึ่งคือลบ infinity ขึ้นมาถึงลบแปดเป็นช่วงเปิด แล้วก็ยูเนียนกับอีกฝั่งหนึ่งคือจากสองถึง infinity นี่คือคำตอบที่สมบูรณ์ของของข้อนี้โดยที่ไม่ต้องไปแยกกรณีนะครับบางคนเนี่ยไม่ถนัดในการแยกกรณีใช่ไหมเรื่องของค่าสัมบูรณ์มันดูซับซ้อนวุ่นวายนะครับน้องๆแต่ถ้าเมื่อไหร่น้องๆเข้าใจคีย์ของมันเนี่ยโอ้โหน้องๆจะตีค่าสัมบูรณ์แตกกระจุยไม่ว่าจะมารูปแบบไหนเราจะทำได้หมด นะฮะก็ใครที่จะทำข้อนี้ได้แล้วเข้าใจด้วยทฤษฎีแบบนี้เนี่ยน้องๆคงจะต้องเอ่อเข้าใจเรื่องของค่าสัมบูรณ์เป็นอย่างดีถ้าใครยังไม่รู้เรื่องเรื่องของค่าสัมบูรณ์หรือว่ายังไม่คล่องยังไม่เก่งเนี่ยแนะนำให้ฝึกค่าสัมบูรณ์ให้ดีก่อนการถอดค่าสัมบูรณ์มีกี่แบบฝึกให้ดีก่อนฝึกแบบ basic นะฮะฝึกแบบ basic วิธีที่ครูก๊อบทำให้ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่วิธี basic นะครับน้องๆมันเป็นวิธีที่น้องๆต้องเข้าใจค่าสัมบูรณ์มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วมาถึงตรงนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่เราจะประยุกต์นะเป็นทฤษฎีที่จะช่วยให้ขั้นตอนมันลดลง นะครับถึงอย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้มันก็ยังต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับระวังยังไงฮะ ก็ระวังตรงทฤษฎีตรงนี้นะครับนี่นะฮะ ระวังนะ a เนี่ยมันจะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์หรือ a เนี่ยจะต้องเป็นเลขบวกเสมอ เข้าใจไหมครับ A ต้องเป็นค่าบวก ไอ้เจ้าทฤษฎีตรงนี้มันถึงจะใช้ได้นะครับ ถ้า A เนี่ยไม่ใช่ค่าบวกหรือไม่แน่ใจว่าฝั่ง A เนี่ยเป็นบวกหรือเปล่า ต้องตรวจสอบให้แน่นอนชัดเจนเสียก่อน ก่อนที่จะใช้ทฤษฎีนี้ โอเคนะครับ ต่อเนื่องจากข้อหนึ่งมาจนถึงข้อสามเนี่ย ตอนนี้มันก็เลยมีสองทฤษฎี ครูก๊อบขอสรุปก่อน สรุปทฤษฎีที่เกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์นะครับ ข้อสรุปของทฤษฎีมากกว่าน้อยกว่านะครับ มันจะมีอยู่สี่ข้อ สี่ข้อนะ ทฤษฎีนะ หนึ่ง นะฮะ ขอสรุปตั้งแต่แรกเลยนะฮะ ตั้งแต่ข้อหนึ่ง ก็คือถ้าเรามีค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่า A นะครับ แล้วน้องๆจะสามารถถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาได้อยู่ระหว่างลบ A ถึง A อันนี้ข้อที่หนึ่ง ซึ่งครูก๊อบทำให้ดูในตัวอย่างหนึ่งแล้ว แล้วก็ทฤษฎีที่สองมันก็จะเหมือนกับข้อที่หนึ่งนะครับ แต่ขอเพิ่มเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไป เวลาน้องๆถอดค่าสัมบูรณ์แล้วมันจะได้ตรงนี้ก็จะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเหมือนกับข้อหนึ่งนั่นแหละ โอเคไหม นี่คือข้อหนึ่งกับข้อสอง ส่วนทฤษฎีที่สามก็คือทฤษฎีที่ครูก๊อบเพิ่งทำให้ดูจบไปตรงนี้มันก็คือถ้าเรามีค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่า A นะครับ มากกว่า A แล้วนะครับ เราจะถอดค่าสัมบูรณ์ออกแล้วได้สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือน้อยกว่าลบ A หรืออีกฝั่งหนึ่งก็คือมากกว่า A ซึ่งตรงนี้เนี่ยไอการเชื่อมด้วยหรือเนี่ยมันคือ union นั่นเอง หนังสือบางเล่มก็จะเขียนเป็นการ union ก็ได้นะครับ แล้วก็ทฤษฎีที่สี่เนี่ยมันก็จะจับคู่กับทฤษฎีที่สาม พอเข้าใจไหม ก็คือมีเครื่องหมายเท่ากับมาด้วยอย่างนี้นะครับ ก็คือมากกว่าเท่ากับ A เมื่อเราถอดค่าสัมบูรณ์เราก็จะได้แบบติดเครื่องหมายเท่ากับตามมาด้วยนะครับ เหมือนมันจะแบบเริ่มต้นยังไงก็จะถอดออกมาแล้วก็ติดตัวแบบนั้นมาด้วยอย่างนี้นะ เห็นไหมฮะ ก็คือข้อสรุปทั้งหมดของสี่ทฤษฎีเนี่ยมันจะจะจับคู่กันเป็นหนึ่งกับสอง สามกับสี่ มันจะเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าให้แบ่งแยกให้ดีๆว่าอสมการค่าสัมบูรณ์ที่น้องๆไปเจอนั้นน่ะมันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า หรือมันเป็นเครื่องหมายมากกว่า แบ่งสองพวกคร่าวๆแบบนี้นะครับ ถ้ามันแบ่งเป็นน้อยกว่ากับมากกว่า น้องๆเข้าใจ น้องๆจะแตกออกมา แล้วทำโจทย์ต่อได้ โอเคไหม นะฮะ นี่คือการใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์นะครับ แก้อสมการก็จะเร็วขึ้น เร็วขึ้นประมาณครึ่งหนึ่ง นึกครึ่งหนึ่งของกระบวนการปกตินะครับ แต่ก็อาจจะมีโจทย์พลิกแพลง โจทย์ประยุกต์ที่มันอาจจะมีคำตอบที่นอกเหนือกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวครูก็ค่อยๆว่ากันในตอนหลังนะฮะ ส่วนตอนนี้เนี่ยให้น้องๆเนี่ยเข้าใจทฤษฎีทั้งหมดนี้ แล้วก็นำไปฝึกใช้ได้ โอเคไหม ข้อควรระวังคืออะไรนะ อีกครั้งหนึ่ง ระวังนะ ระวังค่า a ที่ใช้ได้จะต้องเป็น a มากกว่าศูนย์เสมอ โอเคไหมฮะ ถ้า a น้อยกว่าศูนย์เนี่ยต้องไปคิดวิธีอื่น ต้องไปแยกกรณี ต้องไปสมมุติช่วง โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ลองทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกทำซ้ำด้วยจะดีมากนะครับ ช่วงปิดท้ายขายของครูก๊อบขายคอร์สเดิมคือการแยกตัวประกอบ นะครับ การแยกตัวประกอบเป็นพื้นฐานที่สำคัญในคณิตศาสตร์ม.ปลาย แล้วก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนติดติดขัดขัด ใครที่จัดกำลังสองสมบูรณ์ไม่เก่งบอกเลย เดี๋ยวมันจะไปเจอในเรื่องแคลคูลัส เดี๋ยวมันจะไปเจอในเรื่อง exponential จะไปเจอในเรื่องตรีโกณมิติ เจออีกหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องฟังก์ชัน ใครจัดกำลังสองสมบูรณ์ไม่เก่งไปฝึกเยอะๆนะครับ หรือไม่ก็ลองเรียนคอร์สนี้นะครับ การแยกตัวประกอบพหุนามทั้ง แปด แบบ มีตั้งแต่ดึงตัวร่วมนะฮะ แยกสองวงเล็บผลต่างกำลังสองกำลังสองสมบูรณ์ ผลบวกผลต่างกำลังสามกำลังสามสมบูรณ์ การหารยาวพหุนามก็อยู่ในคอร์สนี้ ปิดท้ายด้วยการหารสังเคราะห์นะครับ น้องๆที่ลืมไปแล้ว อยากจะทบทวนอย่างเร็ว คอร์สนี้ครับ โจทย์ หนึ่งร้อยหกสิบ ข้อใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบหก วิดีโอนะครับ แล้วก็มีชีต พี ดี เอฟ ให้ลอง สอบถามเข้ามานะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ครูก๊อบแนะนำมาตลอดนะฮะ เพราะว่ามันกระชับและทำให้น้องๆเอาไปใช้ได้เลยนะฮะ ฝึกไปพร้อมๆกัน แล้วก็ดูทบทวนได้ สมัครทีเดียวเรียนตลอดไปนะครับ สอบถามได้ ใครสนใจคอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ สอบถามเข้ามาได้ทาง ไลน์ at โอ อาร์ พี แปดเก้าเจ็ดหนึ่ง เค หรืออาจจะ อยากดูคอร์สอื่นๆนะฮะ จะเป็นตรีโกณมิติ เป็นเรื่องจำนวนเชิงซ้อนอะไรลองเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ math o school dot com โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนนะครับ ช่อง YouTube ครูก๊อบคณิตออนไลน์ แล้วก็ Facebook Teacher ก๊อบนะครับ ลองดูนะ อ่ะ สงสัยอะไร แอดไลน์เข้ามาสอบถาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและเป็นกำลังใจให้กันนะฮะถ้าใครให้ดาวได้ก็ให้ดาวนะครับ บน Facebook นะ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ